เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าเคล็ดลับความสวยอ่อนเยาว์กว่าวัย
ว่าเคล็ดลับความสวย
เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าเคล็ดลับความสวยอ่อนเยาว์กว่าวัยคืออะไรนะคะของดิฉันค่ะ นี่นะคะ แต่อยากบอกว่ากินดี เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บ นี่อันนี้ปกติ
นี่อันนี้ปกติ
ปกติกินน้ำมันมะพร้าวอยู่ไอ้ยี่ห้อที่เคยพูดถึงนะแต่ว่าอันนี้ไปเจอยี่ห้อใหม่มาเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้เป็นเขาจะผสมคอลลาเจนจากเกาหลีด้วยนะคะไม่ได้เป็นตัวแทนนะแต่ว่าใช้ดีถ้าเกิดสนใจคือสั่งผ่านได้นะคะกินทุกวันนะคะ ก็ คือจะบอกว่าคนที่ถ่ายยากนะแล้วก็ไม่ได้อยากกินไฟเบอร์อะไรให้มันแบบหรูหราหมาเห่าเกินไปนะคะอันเนี้ยกินง่ายเนี่ยเม็ด คือน้ำมันมะพร้าวอ่ะถ้าไปดูรีวิวดีๆนะมันมีประโยชน์มากเลยนะ สำหรับคนที่ป้องกันโรคตัวเองด้วยไม่รู้มันเป็นไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่คืออ่านรีวิวมา มันบอกอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ เหมือนกับพอเรากินจริงๆเองอ่ะคือเหมือนสัดส่วนแบบจะพูดยังไงอ่ะจะพูดอย่างนี้ก็เดี๋ยวเขาว่าโอเวอร์เกินไปอีก แต่จะบอกว่าคือกินน้ำมันมะพร้าวมาเรื่อยๆอ่ะมันก็ดีอยู่แล้วเนาะใครๆก็รู้ว่าน้ำมันมะพร้าวมันดีอ่ะกินมานี่ก็คือเป็นครึ่งปีแล้วเนาะใช่ตั้งแต่เริ่มหัดกินนะคะมันก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรเพราะน้ำมันมะพร้าวมันก็ไปเผาผลาญไขมันในร่างกายเราแล้วเหมือนเอวมันคอดนิดนึงแล้วก็ทำให้เราไม่อ้วนนะคะรู้สึกว่าตัวเองไม่อ้วนเหมือนตอนก่อนกินนะอันนี้ มันเป็นผลที่เราจากประสบการณ์ตรงนะ ไม่หลอกกันแล้วก็เนี่ยค่ะ และที่สำคัญคือกินตอนท้องว่างตอนเช้าอ่ะ เช้าวันรุ่งขึ้นทั้งวันใช่ป่ะพอเรานอนตื่นมามันถ่ายดี คือถ่ายดีถ่ายไม่ฝืดที่รู้อย่างนี้เพราะอะไรรู้ป่ะมันเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มันหมดไปแบบเก่าอ่ะมันหมดไปแล้วเราไม่ได้กินประมาณอาทิตย์หนึ่งรู้สึกว่า เหมือนมันถ่ายไม่ลื่นอ่ะ <laughs> ไม่รู้เป็นไงนะไม่รู้เกี่ยวเปล่าแต่ว่าพอ กลับมากินตัวเนี้ยไปซื้ออีกทีมันกลายเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้มันดีอยู่อย่างตรงผสมคอลลาเจน ด้วยนะคะมันก็จะได้ฟื้นฟูผิวเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะนอกจากได้วิตามินอ e จากน้ำมันมะพร้าวแล้วนะคะ กินเลยดีกว่าไม่ต้องพูดเยอะ อันนี้กินง่ายนะ อันยี่ห้อนี้กินง่ายเพราะว่าเม็ดมันเล็กนะ แล้วก็ ที่สำคัญคือเขาใส่คอลลาเจนให้เรามานิดนึงนะคะ เหมือนมันประมาณ 50 มิลลิกรัมอ่ะก็ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปนะ มีหนุ่มเดินผ่านนี้น่าจะกระปุกละ 350 บาท มี 40 แคปซูลเลยนะมี 40 แคปซูลเลย ก็อย่างนี้นะคะ ชีวิตของคนที่ดูแลสุขภาพก็จะมีหนุ่มๆคอยวนเวียนวนเวียนมาอยู่รอบๆตัวเรานะคะ เหมือนเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะคะ ในวัยนี้ โอเค ก็แนะนำนะคะ อันนี้กินดีหาซื้อที่ไหนก็ได้นะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันกินดีกินไว้เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็มันไม่คิดว่ามันไม่น่าจะสะสมเหมือนพวกยาปฏิชีวนะทั้งหลายนะคะ โอเค อยากสวยแบบเราก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสาวๆ เราจะได้ดูสวยอยู่ ตลอดกาล บ๊ายบายค่ะไปทำงานแล้ว